สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ วันนี้ 5 รุ่นเลยนะครับนะ5รุ่นเลย วันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับรุ่นละ 6 รายการนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะ ถ้าพี่สนใจนะครับรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะฮะ จัดเด็ดๆนะฮะมาให้พี่ๆได้รับชมกันพร้อมๆกันเลยทีเดียวฮะ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการที่ 1 กันเลยกันนะครับพี่ๆนะครับ รายการที่ 1 รุ่นนี้ครับมาเป็นรุ่นนั่งพานนะครับรุ่นนั่งพานรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับนี่ฮะเป็นนั่งพานรุ่นแรกนะครับนะรุ่นขึ้นชื่อรุ่นแรกพี่ยังไงก็เล่นได้นี่นะฮะดูความสวยความคมพี่นะครับนี่ ฝังพี่ฝังเพชรนะครับตรงสังกตินะพี่นะนี่ด้านหลังฝังสิงนะพี่นะต่อโค้ดพิเศษนะที่สำคัญครับรายการนี้เลข code number เลขตองหนึ่งฮะ นี่ฮะที่สำคัญครับเลข code number เลขตองหนึ่งเนื้อนวะนะพี่ รายการนี้เนื้อนวะนะครับนะขอแบ่งปันพี่ๆที่450 บาทนะครับเลข code number ตองหนึ่งไม่พอพี่ฝังสิงงาด้วยนะครับฝังสิงงาตอกนอนวะนะครับรายการนี้เนื้อนวะพี่ชัดเจนฮะเลข code number ตองหนึ่งครับนะเลข code number ตองหนึ่งนะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่450 บาทนะครับรายการที่1นะพี่นะเนื้อนวะนะครับ ต่อมาครับรายการที่2พี่โอ้โห รายการที่2ฝังเพชรซีแซเต็มสังกติรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับชุบน้ำทองคำพี่นะครับเลข code number เลข39นี่ฮะเลข code number เลข39ฝังเพชรซีแซเต็มสังกติ นี่ฮะ รายการนี้พี่สวยๆเลยนะรายการนี้ผมขอนะครับนะรายการนี้ผมขอที่350 บาทนะครับ350 บาทพี่ได้สวยๆไปครอบครองเลยนะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นหลังแบบนะครับรายการที่2ต่อมาฮะรายการที่3ครับรายการที่3พี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งๆนะออกไทเทไทเทนะนี่เลข code number 168นะครับรายการนี้เป็นรายการจัดสร้างพิเศษนะครับนี่ฮะมีแถมให้อีกองค์หนึ่งพี่นะพี่แถมตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะเป็นตัดชิดนะครับนี่สามารถเอาไปคล้องคอได้พี่เลข code number 168เช่นเดียวกันพี่นะครับ1กล่องนะครับรายการนี้ได้2องค์พี่1กล่องรายการนี้ได้2องค์เลยพี่เลข code number 168ครับนะท่วมๆรายการนี้ขอเพียงแค่350 บาทนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการที่4ฮะ รายการที่4เป็นรายการนี้ครับใน นี่ครับ เลข code number หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้า นี่ฮะลงยาพญาไก่นะครับฝังเพชรสีแซดฟ้านี่ฮะ เลข8เลขตัวเดียวพี่นะครับเลข8เลขตัวเดียวพี่รายการนี้รายการจองรุ่นนี้นะครับนะรายการรุ่นนี้เปิดจองอยู่ที่319 บาทนะครับรายการนี้ผมขอ350 บาทนะครับนะได้ไปบูชาสวยๆเลยพี่เลข code number หมายเลข8ตัวเดียวครับรายการที่4ฮะ นี่ครับสวยๆพี่นะเอาไปบูชากันได้นะครับพี่ๆนะต่อมาครับรายการถัดไปนะพี่นะเป็นรายการที่5ครับ นี่ฮะรายการที่5สวยๆเลยพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้านะฮะออนอพี่นะครับออนอนะครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าสอดไส้นวะเลขคนเบอร์หมายเลข30นี่ฮะสอดไส้นวะลงยาราชาวดีเต็มระบบฮะ นี่ฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นี่ครับเนื้ออัปปาก้านะสอดไส้นวะเหมือนเหรียญ10 บาทบ้านเราพี่นะฮะพิธีขั้นตอนนะครับพิธีพิถันพี่นะครับแต่ยุ่งแต่ยากกว่านะครับการปั๊มปกติพี่นะปั๊มสอดไส้พี่รายการนี้นะครับขอที่350 บาทนะครับ350 บาทพี่เลือกกันได้เลยนะครับรายการที่4ฮะรายการที่5ครับนะ ต่อมาฮะรายการที่6ครับ รายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อนะนี่ฮะทอชอพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆพี่รายการนี้นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายนะครับลงยาเนี่ย เนื้อชุบทองพ่นทรายลงยาพี่สวยๆเลยนะครับลงยาราชาวดีพี่ นี่ฮะเลขขนเบอร์หมายเลข13พี่นะรายการนี้ผมขอที่300รายการนี้ผมแบ่งปันให้300พี่นะครับมีองค์เดียวพี่นะรายการที่6นะครับ ต่อมานะครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่7นะครับ รายการ7ก็จะเป็นรุ่นมหาจักรพรรดิครับนี่ฮะ สวยๆอย่างนี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะชุบทองนะครับนะต่อโค้ดหัวเสือพี่เลขคนเบอร์42นะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ที่200นะฮะ240 บาทนะครับ240 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับลงยาน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับ รายการที่8พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับต่อคดหัวช้างนะครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรนะพี่รายการนี้ผมขอที่220 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาฮะรายการที่9รายการที่9เป็นเนื้อสตะเลขค้นเบอร์หมายเลข49ครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะเลขค้นเบอร์หมายเลข49ลงยาแดงลงยาจีวรครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่200 บาทนะครับรายการที่9นะครับนี่ครับสวยๆนะฮะรุ่นมหาจักรพรรดินะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับสาริกาของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะจากพี่ๆคุ้นพิมพ์อยู่นะครับ รายการที่10นะครับรายการที่10รายการนี้นะครับ10กับ11นะครับรายการนี้เป็น รายการ ชุบทองกับชุบเงินนะครับนะนี่ฮะชุบทองรายการนี้ครับรายการที่10นะครับจะเป็นเลขค้นเบอร์เลข36ครับรายการที่11จะเป็นเลขค้นเบอร์เลข25รายการนี้พี่นะน่าจับคู่กันพี่นะกระไหลเงินกระไหลทองนะครับเงินทองพี่ของคู่กันครับรายการนี้ลงยาม่วงมหาอำนาจพี่ รายการนี้ครับองค์ละ240 บาทนายกคู่400พี่นะครับจัดให้เลยนะครับนะจัดให้เป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับ ต่อมาครับรายการที่12ครับรายการที่12นะครับเป็นเลขโค้ดเบอร์เลข50พี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองครับลงยาแดงลงยาจีวรครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอไปปั่นพี่ทองที่240 บาทนะครับเนื้อชุบทองลงยาแดงครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่13นะฮะ13เนี่ยจะเป็นรุ่นยืนนะครับ เป็นรุ่นยืนรุ่นหนึ่งครับนะฮะรุ่นแรกเลยพี่นะของหลวงปู่บุญมาครับพิมพ์ยืนนะครับรายการนี้พี่สวยๆครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับองค์เพ้นเสมือนจริงพี่นะครับ องค์เพ้นเสมือนจริงพี่รายการนี้สวยๆเลยนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4พี่ด้านหลังเป็นยันต์พระพุทธเจ้า10ชาตินะครับต้นตำรับต้นตำราเดิมๆเลยพี่นะครับนะสวยๆผิวสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับรายการนี้นะครับขอไปปันให้พี่นี่นะที่350 บาทนะครับรายการที่13นะครับ ต่อมาฮะรายการที่14ครับรายหนึ่งรายการนะครับเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งนี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลข7ครับรายการนี้นะครับเป็นหน้ากากเงินแท้ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับแบ่งปันพี่ที่300 บาทนะครับ ขอแบ่งปันพี่ที่300 บาทนะครับหน้ากากเงินแท้นะนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่14ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะ รายการที่15ครับ นี่ฮะ รายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อลมดำครับหน้ากากสองกษัตริย์ครับลงยาแดงพี่ หน้ากากสองกษัตริย์ลงยาแดงพี่งามๆเลยเลขคนเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้นะครับผมขอที่250 บาทนะครับรายการนี้ขอที่250 บาทนะพี่นะรายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่15นี่ฮะองค์นี้สวยมากพี่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้นะครับลงยาจีวรโคสสารานี่ครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข27ครับนี่ฮะ รายการนี้250 บาทนะพี่นะใครชอบแบบงานเรียบๆอย่างนี้นะ นี่ฮะสวยงามนะพี่250 บาทพี่นะเอาไปฝากญาติพี่น้องได้พี่นะครับพิมพ์ยืนพี่นี่ครับ นี่ฮะพิมพ์ยืนดีนะพี่นะจะเป็นเชื่อเรื่องความ โบราณพี่นะยืนนี่พิมพ์ยืนเนี่ย นี่ฮะสวยๆพี่ด้านหลังยันพระพุทธเจ้า10ชาติด้วยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะรายการที่17นะครับรายการที่17พี่องค์นี้ก็สวยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์พี่เงินทองนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข26ครับนี่ด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้า10ชาตินี่ฮะ สวยงามมากๆพี่นะครับสวยงาม นี่ฮะ รายการนี้ขอที่300 บาทนะพี่นะยันพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับ เนื้อสองกษัตริย์นะพี่สวยๆเหรียญหนาๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่8ครับ รายการที่8พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะขัดเงาพี่เลขคนเบอร์มันเลข20เลขคนเบอร์มันเลข18นี่ฮะรวมมาได้9พี่นะฮะ ลงยาเต็มระบบเลยพี่นะลงยาม่วงคุยพื้นด้วยนะครับสีม่วงคือสีมหาอำนาจเลยพี่นะลงยาจีวรลงยาบาทลงยาการน้ำร้อน ลงยากดนะครับนี่ นะรายการนี้ผมขอที่280 บาทพอพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากดูชมรายการอื่นนะครับสามารถแจ้งมาได้เลยนะพี่นะถ้าเป็นรุ่นยืนผมจะมีพอมีอยู่นะ ต่อมาครับรายการต่อไปคือรายการหนุนดวงนะครับนะซึ่งเป็นพิมพ์หลวงปู่นี่ฮะใส่แว่นนะครับเป็นหลวงปู่ใส่แว่นรุ่นแรกเลยนะครับนะรุ่นนี้นะวันนี้มีมา6องค์เหมือนกันพี่นะครับเลขคนเบอร์เลข18นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คนะครับนะหรือเรื่องดำเงาพี่นะครับลงยาไล่สีนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์มันเลข18พี่ รายการนี้ผมขอที่200นะฮะ200 บาทนะครับรายการนี้รายการที่19นะครับ รายการที่20ครับรายการนี้เป็นลงยาเขียวเนี่ยซับเนื้อทองแดงผิวมันปูนะครับเลขคนเบอร์64ครับเนี่ยลงยาเขียวเนี่ยซับนะเนียนกิ๊บปีคุยพื้นก็สวยนะครับลงยาจีวรนะครับองค์นี้ก็200 บาทนะครับองค์นี้จัดให้ครับ200 บาทครับพี่ชายครับนะรายการที่20นะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการ21ครับ รายการ21ครับรายการนี้เป็นลงยาเสือขาวนี่ครับนะเลขคนเบอร์เลข26นะครับเนื้ออันปาก้านะครับพี่นี่ฮะ เนื้ออันปาก้านะครับเนี่ยรายการนี้ผมขอ240 บาทนะครับรายการนี้เนื้ออันปาก้าขอ240 บาทนะพี่นะ รายการ21นะครับ ต่อมาครับรายการ22ครับรายการ22เป็นลงยาหน้าหลังพี่เลขคนเบอร์หมายเลข100นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข100พี่นะฮะรายการนี้สวยๆเลย นี่ฮะ นี่ฮะ ลงยาแดงหน้าหลังพี่นะรายการนี้เนื้อทองแดงลมดำเนี่ย สวยๆนะครับงามๆนี่ฮะรายการนี้ก็200 บาทพี่ชายนะครับนะ รายการที่22นะครับ ต่อมาครับรายการ23 23นะครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะนะครับนะสนิมเขียวนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข37ครับรายการนี้จะเป็นห่วงเชื่อมนวะนะครับต่อโค้ด9รอบนะครับรายการนี้ห่วงเชื่อมนวะต่อโค้ด9รอบนะพี่รายการนี้ผมขอ200พี่นะครับรายการนี้ผมขอ200พี่นะใครชอบสายคลาสสิกนะครับ นี่ครับเนื้อสตะสนิมเขียวห่วงเชื่อมนวะนะครับรายการนี้ต่อ9รอบขอที่200 บาทนะพี่นะรายการ23นะครับ ต่อมาครับรายการ24ครับ รายการ24เนื้อชุบแบ็คเหมือนกันพี่เลขคุณเบอร์เลข22ครับนี่ฮะ ลงยาม่วงลาวาครับรายการนี้ขอที่200 บาทเหมือนกันพี่นะครับ รายการนี้ขอ200 บาทเหมือนกันพี่ นี่ฮะรายการที่24นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่25ครับรายการ25ครับมาเป็นนี่รายการนี้เลยพี่นะครับรายการบนนะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพี่เพ้นหน้าหลังพุทธศิลป์ครับเลขคนเบอร์เลข42ครับรายการนี้แบ่งปันที่600บาทนะครับ แบ่งปันที่600บาทพี่งานพุทธศิลป์นะครับ นี่ฮะรายการ25นะครับ รายการ26นะครับนี่ครับ600บาทหมดเลยนะพี่นะ600บาทหมดเลยคู่ละ 1,000 บาทพี่เลือกได้เลยนะครับรายการที่ลงยาทำเพ้นธรรมชาตินะครับสวยๆพี่นะเลขคนเบอร์23นะครับซื้อมาว่าซื้อฝากนะฮะญาติผู้ใหญ่ได้ปีใหม่นะพี่เนาะปีใหม่ไทยจะถึงเนี่ยเนาะนะครับนะพร้อมกล่องก็มีพร้อมกล่องเลยพี่นะพี่เอาไปมอบให้เลยผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ชอบผู้หลักผู้ใหญ่พี่นะครับเป็นงานแนวใหม่นะครับเป็นงานเพ้นเสมือนจริงนะครับเพ้นหน้าหลังพุทธศิลป์นะฮะ ผมเชื่อเลยญาติผู้ใหญ่ไงก็ชอบแน่นอนพี่นะ นี่ฮะ รุ่นละองค์ละ600บาทนะพี่นะคู่ละ 1,000 พี่นะครับนี่ฮะรายการ26นี่ฮะรายการ27เลขคนเบอร์หมายเลข3ครับรายการนี้ก็จะลงยาธรรมชาตินะครับสวยๆนะครับนี่รายการ27นะครับ รายการที่28ครับนี่สีนี้นะครับ ด้านหลังเป็นวัดนะครับ JD นะครับนะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ไงก็ชอบแน่นอนพี่นะครับนะ เป็นงานพุทธศิลป์เพ้นหน้าหลังแนวใหม่นะครับเป็นมังกรคู่นะฮะ หลวงปู่หมุนนะฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์เลข20นะครับนะรายการนี้นะฮะ รายการ28นะครับ ต่อมาครับรายการที่29นี่รายการ29พี่สีนี้นะครับนะด้านหลังเป็นลงยาทานน้ำนะครับมี ใบไม้ผลินะครับนะธรรมชาตินะครับทางน้ำไหลนะครับนะเป็นทางน้ำนะครับเลขคนเบอร์เลข30ครับพี่รายการนี้นะครับรายการ29นะครับองค์ละ600คู่ละ 1,000 พี่ ส่วนองค์นี้กรอบสวยงามนะองค์นี้กรอบสวยเหมือนกันนะนี่ฮะ600บาทเหมือนกันพี่ชายยกคู่ 1,000 นะครับรายการนี้เลขคนเบอร์30ครับเป็นชิงช้านะครับชิงช้ากรุงเทพนะครับแล้วก็มีวัดนะครับมีวัดมีต้นไม้นะสวยๆพี่เลขคนเบอร์เลข30พี่รายการนี้นะครับ600บาทเหมือนกันครับนะรายการที่29นะครับ600บาทเหมือนกันนะครับ นะฮะ รายการที่30โทษทีพี่รายการที่30นะครับสวยๆนะครับนะ600บาทคู่ละ 1,000 นะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปนะครับรายการที่31นะครับ รายการที่31ครับเป็นรุ่นหลวงปู่บุญมาหนุนทรัพย์นะครับเลขค้นเบอร์94ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับเลขค้นเบอร์94ครับนี่ รายการนี้แบ่งปันที่220บาทนะครับนะรายการที่31นะครับ รายการที่32ครับ รายการที่32พี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาธงชาติพี่เลขคนเบอร์92เหมือนกันครับรายการนี้220บาทนะครับ220บาทคู่ละ400นะพี่นะของหนุนซับนะครับ ต่อมาครับรายการที่33ครับ รายการที่33ครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับนะนี่ฮะเลขคนเบอร์29ครับเนื้อทองแดงมันปูผิวลุงๆนี่ฮะ รายการนี้ก็แบ่งปันที่220บาทนะครับ220บาทนะพี่นะหนุนซับนะครับรายการ23นะครับ รายการที่33ครับพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่34ครับนี่ฮะหนุนซับนะพี่นะเลขคนเบอร์65นะครับเนื้อชุบทองครับเนื้อชุบทององค์นี้ขอที่250พี่นะครับชุบทองลงยาชมพูขอที่250บาทนะพี่นะรายการที่34นะครับ ต่อมาครับรายการที่35ครับ รายการที่35ครับเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะชุบเงินนะพี่นะลงยาชมพูเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์56ครับรายการนี้ผมขอที่250บาทพี่นะครับ รายการนี้ขอที่250บาทพี่นะรายการที่35นะครับนะ นี่สวยๆพี่เงินทองนะ นี่ฮะองค์ละ250บาทนะครับนี่ สวยๆยกคู่ไป450ไปพี่นะครับนี่สวยๆ หวานนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่36รายการที่36ครับรายการนี้เป็นหนุนซับ นะฮะรายการสุดท้ายพี่นะรายการสุดท้าย EP นี้แล้วนะพี่นะรายการนี้เป็นหนุนซับนะครับเลขคนเบอร์เลข42ครับเนื้อไทยชุบไทเทเนียมในกากองค์เสมือนจริงครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะ250บาทนะพี่นะรายการ36นะครับ วันนี้ก็มีมาทั้งหมด36รายการนะครับ6รุ่นนะครับลองเลือกดูพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ